สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพักกันที่ เดอะ ฟอร์ เรสท์ รีสอร์ท นะคะ ที่แรกนะคะที่เราจะไปแวะระหว่างเดินทางนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ The Attic นะคะ วันนี้มีสมาชิกมาเยอะเลยค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> พร้อมแล้วเราเดินทางกันเลยจ้า ตอนนี้ก็มาถึง The Attic Cafe แล้วนะคะ ก็ ทานขนมกันก็จะมี
สำหรับ The Attic Cafe นะคะ จะเป็นคาเฟ่ทรงสามเหลี่ยมสไตล์มินิมอลค่ะ มาในโทนขาวเขียวนะคะ ภายในร้านก็จะมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่นะคะ หลากหลายชนิด อร่อยมากเลยค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดห้องใต้หลังคา เป็นจุดยอดฮิตเลยค่ะ ซึ่งใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะคะ ที่นี่นะคะมีที่ถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ สายถ่ายรูปห้ามพลาดเลยทีเดียว ที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ก็เป็นวัดถ้ำพุว่าค่ะ วัดถ้ำพุว่าจะตั้งอยู่ในตำบลหนองหญ้านะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นถ้ำที่มีลักษณะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ หน้าถ้ำจะมีปราสาทหินทราย เป็นรูปแบบของศิลปะขอมโบราณประยุกต์ ขนาดใหญ่สีน้ำตาลแดงนะคะ มีลวดลายประณีตที่สวยงามมากๆเลย บรรยากาศรอบๆวัดก็จะมีภูเขาและป่าไม้ล้อมรอบ มีความร่มรื่นสะอาดและสวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในถ้ำนะคะ ก็จะเจอกับหินงอกหินย้อยค่ะ ว่ากันว่าเดิมวัดนี้นะคะจะเป็นถ้ำอุโบสถ ภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ และจะมีปล่องภายในถ้ำเพื่อให้แสงส่องลงมา รวมทั้งมีพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมา ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชาเช่นกันค่ะ ต่อมาวัดถ้ำพุว่าได้บูรณะครั้งใหญ่ โดยสร้างอุโบสถหินทรายครอบถ้ำเอาไว้ ที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมแล้ว ยังเป็นอีกสถานที่ที่เหมาะกับการจัดกิจกรรมต่างๆอีกด้วย เพราะสามารถรองรับได้กว่า 500 คนเลยทีเดียว มีอาคารที่พัก โรงอาหาร และฐานผจญภัยต่างๆ พร้อมวิทยากรในการฝึกอบรมด้วยค่ะ ปัจจุบันวัดถ้ำพุว่าจัดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก นอกจากปราสาทหินศิลาทราย ลักษณะคล้ายศิลปะขอมที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมะ ไปพร้อมๆกับการชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในบริเวณรอบๆอีกด้วยค่ะ หลังจากออกมาจากวัดถ้ำพุว่าก็ได้เวลาอาหารเที่ยงพอดีเลยค่ะ เราแวะทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านส้มคนละยำนะคะ ที่นี่นะคะมีอาหารหลากหลายทั้งอาหารอีสานผัดกะเพรา และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ รสชาติอาหารที่นี่นะคะรสจัดรสชาติดีอร่อยดีค่ะ ถ้าใครผ่านมาแนะนำเลยนะคะ พอทานเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วค่ะที่ The Forest Resort นะคะ พอเรามาถึงแล้วเราก็ทำการเช็คอินแล้วเข้าห้องพักได้เลยนะคะ ภายในห้องพักนะคะจะเป็นห้องแอร์ค่ะ มีพัดลมอยู่ด้านบนด้วยนะคะ เตียงจะเป็นเตียงสำหรับ2คนนะคะ จะมีผ้าขนหนู มีน้ำดื่มและก็แก้วน้ำให้ด้วยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะจะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ มีหมวกอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชักโครกนะคะ ฝักบัวอาบน้ำจะอยู่ด้านบนเลยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น สบู่แชมพูให้นะคะ บรรยากาศข้างนอกดีมากเลยนะคะ มีเปลด้านหน้าห้องทุกห้องเลย บรรยากาศน่านอนพักผ่อนมากเลยค่ะ เมื่อเก็บของและพักผ่อนกันสักนิดแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาของกิจกรรมล่องแพเปียกที่ทางรีสอร์ทจัดให้นะคะ จะแบ่งเป็น 3 ช่วงค่ะ คือช่วงบ่าย 3 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง และ 5 โมงครึ่งค่ะ สำหรับการล่องแพในแต่ละครั้งนะคะ แพจะถูกลากไปตามแม่น้ำแควน้อย โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อถึงจุดหมายแล้วจะปล่อยให้ผู้เข้าพักกระโดดน้ำกันตามความสะดวกใจเลยค่ะ เพื่อลอยคอว่ายกลับไปยังรีสอร์ทค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ว่ายประกบควบคุมความปลอดภัยอยู่ทุกขบวนเลยนะคะ หรือหากใครอยากไปนั่งห้อยขาเพลินๆ ชมวิวธรรมชาติข้างทาง ถ่ายรูปหรือพกเครื่องดื่มไปจิบชิลๆบนแพก็ได้ค่ะ
น้ำเข้าหูอ่ะ ตาอันเก่งเหรอ ออกฝั่งนี้ไหมออกฝั่งนี้ กลายเป็นไงบ้างอุ้ยทำไม
บอกให้ลงพร้อมกัน น้ำเย็นดี
มันโดนหินเหรอ นี่ถึงอยู่ถึงอยู่ ขายังเหยียบอยู่เอาซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้ไปทางซ้ายไว้
โอ้ยมันว่ายน้ำเป็นที่ไหนล่ะ ไม่อยู่ซ้ายอ่ะ สบายกว่า
นี่มาจับเขาดิ มาจับเขาดิ
เฮ้ยปล่อยตัว
ไม่ใช่ออกซ้ายไปออกซ้ายไปจับเขาดิ
ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยตีน้ำมา
ตีขาตีขาตีขาแล้วเอามือขวางมือขวาง
จานบอก
ได้อยู่เราไม่ว่ายน้ำไม่เป็น เอามือขวางเราลูกหมาตกน้ำ
ซ้ายไว้ซ้ายไว้
ลูกเขามีคนรอดูอยู่
ไป
แล้วก็ลอยไป
มันตื้นเนี่ยยืนนะเนี่ยเดี๋ยวยืนนะเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ
เอาเหรอ
ตรงนี้ไม่ถึงเราไม่ถึง
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย ตื้นกันนะเจง เป็นไงไม่เห็นหน้าเลยวะเป็นไงประสบการณ์โดดน้ำ
วันนี้น้ำไหล น้ำตื้นบ้างลึกบ้างนะ แต่น้ำไหลเร็วมากน้ำเย็นดี
กินน้ำหนักเยอะ
ตอนนี้กำลังลอยกลับที่พักอยู่นะคะ น่าจะอีกเป็นกิโล
ไป ดูครับ เรือแรงมาแล้วครับ
โอ้ยระวังคลื่นนะระวังคลื่น
หลบ
เขาวิ่งริมนู่นแล้ว อ๋อไม่ขึ้นเท่าไหร่ไม่ขึ้นเท่าไหร่
สวยมากอะ
ภูเขากับก้อนเมฆไง
บรรยากาศยามเย็นครับ กับการล่องแพ ปล่อยฟรี
นอนอืดกันอยู่นอนอืดกันอยู่
คืนนี้แหละมึงหลับฝันดี เอาสองลังคงใส่ได้ไปคืนเขาอ่ะ
หมดไป2 ขวดแล้วบอกเอาช้างมาปล่อยป่าไง
เอ้ ย กินแล้วเป็นไง
ลองปะ
เอ้า
ไม่มันไม่เหมือนลีโออ่ะเหมือนกันแหละเหมือนกันแต่รสชาติไม่ออก ก็คล้ายๆกันเลยก็ไม่เคยกินนานแล้ว รถไฟกูดกูด ต่อกันอยู่ จับจับจับ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงที่พักแล้ว
สบายแล้วเริ่มชิลแล้ว
นอนเถอะ
ชิล เองไปเล่นดิ
ตอนนี้นะคะก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทานอาหารค่ำกันนะคะ
หลังจากเราอาบน้ำกันเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาทานอาหารค่ำพอดีเลยค่ะ อาหารค่ำของที่นี่นะคะ มีหลากหลายเมนูมากเลย มีทั้งอาหารคาวและก็ของหวานแล้วก็น้ำดื่มให้ด้วยนะคะ อาหารที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบด้วยบรรยากาศการทานข้าวริมน้ำแบบชิลๆนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ Good night ค่ะ
น้ำไหลมากนะ
ทำอะไรเนี่ย
กินอาหารเช้า หน้าสดค่ะถ่ายทำไม
ไม่เป็นไรเลย
สำหรับอาหารเช้าในวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวกับขาหมูพะโล้นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดของเครื่องปรุงนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีไข่กระทะ ขนมปังปิ้ง กาแฟโอวัลตินนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่ากับน้ำส้มค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีแพนเค้กด้วยค่ะ ตักข้าวมาเสร็จแล้วนะคะ ไปลุยกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปเช็คเอาท์กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ จะมาสรุปนะคะ ค่าใช้จ่ายของที่นี่ค่ะ 1,000 ถึง 1,200 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ วันธรรมดาค่ะจะเป็น 1,000 บาท แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ 2,000 เอ้ย 1,200 นะคะ ก็จะมีอาหารเย็นให้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาหารเช้าก็บุฟเฟ่ต์ค่ะ แล้วก็จะช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีล่องแพเปียกนะคะ 3 รอบค่ะ มีรอบ 3:30 4:30 แล้วก็ 5:30 นะคะ ก็จะลากแพไปนะคะ ตามแม่น้ำระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะลอยคอกลับมาด้วยเสื้อชูชีพนะคะ น้ำก็จะไหล มาถึงรีสอร์ทเลยค่ะ แล้วก็สำหรับที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีที่พักติดน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีเปลหน้าห้องนอนทุกห้องเลยค่ะ ห้องก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ สำหรับทริป The Forest Resort นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ยังไม่จบนะคะ หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกมาแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาอีก 1.9 กิโลเมตรค่ะ จะเจอร้านอาหารและร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควนะคะ ชื่อว่าร้านบ้านตั้งริมแควค่ะ เราแวะทานอาหารกันที่นี่นะคะ แล้วก็เดินทางต่อค่ะ ที่ต่อไปนะคะที่เราไปแวะนะคะ ชื่อว่าการมาชิคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น สวยงามมากเลยนะคะ สายถ่ายรูปห้ามพลาดเหมือนกันค่ะ นั่งรถนานก็หิวอีกแล้วค่ะ เราก็มาแวะกันที่บานาน่าฟาร์มนะคะ แวะทานกาแฟแล้วก็ทานของว่างนะคะ ออเดิร์ฟเป็นส้มตำนิดๆหน่อยๆค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทริปต่อไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ